สวัสดีครับ พบกับพี่หมีรีวิวไพ่นะครับ วันนี้มาเป็นชุดที่ สามสิบสาม ก็ใช้ Oracle นะครับ Dream Decoder นะครับ sixty Cards to Unlock Your Unconscious นะครับ Conscious Unconscious มันเป็นเหมือนกับจิตใต้สำนึกของเรานะครับ ระหว่างวันเองเนี่ย เราทำงานทำนู่นทำนี่ต่างๆ นานามามากมาย พอกลางคืนเรานอนหลับบางทีเนี่ย พวกจิตใต้สำนึกเนาะอะไรประมาณนี้มันก็ส่งสะท้อนในเรื่องของภารกิจในวันนี้ออกมาว่าเรายังติดค้างเรายังทำนู่นทำนี่ไม่เสร็จอะไรยังไงนะครับ เปลี่ยนจากเรื่องของสภาวะจิตของเรามาเป็นในเรื่องของรูปแบบของ ภาพความฝันนั่นเองนะครับ ก็ชุดนี้เองมี หกสิบ ใบนะครับผมราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้ เนาะใบละสิบ บาทนะครับใบละสิบ บาทก็ถือว่าถูกดีนะ ประมาณนี้นะ Dream Decoder นะครับ Text by TheresaCheung นะครับผมแล้วก็ Illustrated by HarrietLeeMerrion นะครับผมก็เราเองเรา มองในเรื่องของ Oracle เนี่ยออกมาในหลาย ๆ รูปแบบใช่ไหมครับ ปัจจุบันมีมากมายหลายรูปแบบเอ๊ะแต่ในเรื่องของความฝันล่ะ เวลาที่เราฝันแบบนี้เนาะเป็นตัวเลขเป็นภาพขาวดำก็ได้เป็นภาพสีก็ได้เคยสังเกตความฝันของคุณไหมว่ามันเป็นสีหรือมันเป็นขาวดำหรือว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าติดค้างทำไมฉันฝันถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาจนอันนี้อาจจะเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยมี ความฝันเรื่องสงครามโลกเรื่องอะไรเนี่ยโอ้ยสู้รบอะไรอยู่ตลอดเวลาเลย จนฝันแบบนั้นอะเหตุการณ์แบบนั้นอะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งก็ได้ไปทำบุญที่เชียงรายนะครับ จากนั้นภาพฝันตรงนั้นหายไปเลย ภาพฝันตรงนั้นหายไปเลยเหมือน เหมือนอะไรสิ่งที่เราได้ติดค้างเนี่ยมันหายไปแล้วเนาะบางทีเขาบอกว่าไอ้ unconscious เนี่ยมันมาจากในอดีตการ อันนี้อาจจะแบบว่าดูแบบว่าเป็น มูมูนิดนึงนะครับ หรือบางทีเราฝันเรื่องตัวเลขวันหวยออกอะไรเงี้ยเนาะผมเองเป็นคนที่แบบว่าถ้าฝันเรื่องของเอ่อหวยนะครับ ถ้าออกมาเป็นตัวเลขก็ขอเลยขอท่านเลย ก็จะออกมาเป็นตัวเลขเราก็ถูกประจำนะครับ ถูกประจำหลาย ๆ คนก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าฝีมือการใบ้หวยที่นี่ไม่เป็นรองใครนะครับ ประมาณนั้นเนาะเพราะว่าเวลาเราเขาผิดกันหมดเราก็ผิดด้วย <laughs> ประมาณนั้นเองนะคู่มือมีแค่นี้นะครับ People have a way look to their dream for the hidden meaning and a message ตืดตืดตืดนะบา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 ไปนะประมาณนี้นะครับ ก็ คือเป็นภาพอะไรที่แบบดูน่ารักน่ารักนะ พอเห็นกล่องนี้ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องเปิดกล่องข้างในเลยซื้อเลยนะครับห้าร้อยกว่าบาทหกร้อยกว่าบาท ก็โอเคอยู่นะครับ ก็เป็นภาพที่แบบว่าดูแบบว่าสีเบจสีแบบว่าพาสเทลนิดนึงนะสไตล์ประมาณนี้นะครับ เปิดออกมา หกสิบ ใบ ถามว่ากระดาษเป็นอย่างไร ก็ ตีหัวแตกไหมอ่ะตีหัวอาจจะไม่แตกนะครับ ประมาณนี้เนาะก็บางๆแต่ว่าก็ ก็ไม่ไม่มีอะไรนี่เนาะก็ใช้ได้อยู่นะครับภาพที่ออกมาจะอาจจะเป็นสีออกมาประมาณโทนพาสเทลนิดหนึ่งนะครับดูการเคลือบดูการเข้ามุมดูไม่มีขอบนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวรูปภาพทั้งหมดเลยหกสิบความฝันนะครับแล้วเขาไปหนักตรงที่การเขียนคำบรรยายครับนะครับไปหนักตรงที่การเขียนคำบรรยายบรรยายหลังภาพเวลาที่เราจะใช้ไพ่ชุดนี้บางคนก็อย่างเช่นเหมือนเดิมใช่ไหมครับเราอาจจะติดขัดในเรื่องของ <laughs> ทำไมข้างหลังมันไม่เหมือนกันทำไมมันแบบว่ามีตัวหนังสือเยอะแยะมากมายเวลาเราแผ่ไพ่ไป จับมันจะรู้ไหมเนี่ย นะครับประมาณนี้เนาะทำไมโอ้อืมนะคือมันเหมือนมันไพ่ที่มีด้านหลังที่แตกต่างกันเนี่ยบางคนก็จะคิดว่ามันเป็นตำหนินะครับแต่โอเคล่ะชุดนี้เนี่ยคือมันก็มีตัวหนังสือที่แบบพืชไปหมดเลยนะครับพืชไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเราอาจจะ ตีความตัวหนังสือเป็นรูปภาพที่เหมือนกันทั้งหมดก็โอเคอยู่นะครับมันจะมีทั้งหมดหกสิบความฝันด้วยกันแล้วก็จะมี top อยู่สิบความฝันที่แบบว่าเป็นความฝันที่เอ่อคนเราเกิดและเจอประจำนะครับฝันถึงเรื่องราวเรื่องนี้ประจำเลยเขาก็เลยเป็นเรียกว่า top สิบนะครับเพราะฉะนั้นลองดูหน้าไพ่กันนะครับหน้าไพ่เห็นคนเดินฝันถึงเรื่องของผู้ชายเอ๊ะจะมีผู้หรือเปล่าอ่าเนาะ superhero the power เนาะแล้วเขาก็อธิบายเลยครับว่าเขาจะมีจั่วหัวว่าไอ้ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะผู้ชายเนาะเรามองเห็นเหมือนกับคนแก่คนมีอายุใช่ไหมเราอาจจะบอกว่าเออภาพใบนี้เราฝันเห็นครูบาอาจารย์ได้ไหมฝันเห็นฮีโร่ฝันเห็นคนที่มีอายุเนาะเป็นดาวพฤหัสอะไรแบบนี้นะครับพอเรามองเข้าไปอ่าพอเปิดมาปุ๊บมันก็คือ superhero power นะครับก็จะมีการใส่หัว เอ่อ topic เอาไว้นะครับแล้วก็บรรยายเลย Dream is with you have the superhero or the magical power are the typical of the childhood นะครับผมแล้วก็ตึ๊ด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 ก็จะมีตัวหนักกับตัวเบาแล้วก็อธิบายปับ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 ลงมานะครับว่าไอ้ความฝันของคุณเนี่ยมันคืออะไรภาพเนี้ยตีความเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างของคุณเป็นพ่อเป็นอะไรแบบนี้ได้ไหมภาพนี้นะพอเราเห็นอย่างเงี้ยหมายถึงคิดถึงอะไรพระแม่มาเรียได้ไหมครับพระแม่มาเรียเลยเนาะมีเด็กมีพระบุตรประมาณนี้อ่ะพอเปิดออกมาขึ้นคือ Religion or the Spiritual Figure นะครับผมก็โอเคอยู่นะพอเห็นภาพปุ๊บไม่จำเป็นต้องดูด้านหลังเราก็พอรู้ละนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำนายไปสินะหรือถ้าทำนายไม่ออกเราก็ใช้นี่นะครับว่าจะเป็น religion นะครับเป็นเรื่องของศาสนาเป็นเรื่องของความเชื่อหรือจะเป็นเรื่องของอะไรครับเป็นเรื่องของความผูกพันแม่กับลูกได้ไหม ถามว่าฉันกำลังท้อง สมมติเปิดฉันจะท้องหรือเปล่า คุณคะหนูจะท้องไหมคะนะครับอาลุงหนวด ลุงหนวดก็จะตอบว่าท้องแน่นอนนะครับ ประมาณนั้นเนาะนะภาพมันก็เอามาเล่นสนุกได้ ภาพนี้หมายถึงอะไร โอ้โห เต็มหัวไปหมดเลย เต็มหัวไม่ใช่เต็มหัวสิ หัวคิดนู่นนี่นั่น แต่ว่าตัวเองมองโทรศัพท์มือถือ แสดงว่า ถ้าเรามองแบบนี้โอ้ยคนนี้ภารกิจเยอะว่ะนะครับ เยอะแน่แน่นอนอะดูคำแปลครับคำแปลคือโซเชียลมีเดียอ่าเนาะหนักในเรื่องของโซเชียลมีเดียเพราะคำว่าโซเชียลมีเดียแป๊บเดียวก็คือจบละ ไม่มีอะไรมากนะครับผมเขาก็จะบอกว่าในความฝันของคุณเป็นอะไรยังไงนะครับผม แล้วก็เขาจะอาจจะบอกในบางใบเนี่ยเขาจะบอกในเรื่องของวิธีการที่จะ ใช้ด้วยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยบางทีเราบอกว่า ตอนนี้ฉันติดอะไรติดโซเชียลมีเดียอะไรประมาณนี้ได้ไหมได้ไพ่ใบนี้อ่ะ แปลว่าอะไร กระโจนลงไปในท้องนาอยากหา ทะเลทิพย์เที่ยวทิพย์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับคำตอบมา flying without wing ฉันสามารถที่จะบินได้โดยไม่มีปีกนะครับ เราก็ทำนายไปนะครับ ห้องสมุดนะอ่า มืดมนแต่มีแสงสว่างจากหนังสือนะครับ book writing and word นะครับผมประมาณนี้นาฬิกาเนาะประมาณนี้เลย time เรื่องของ time นะครับเทคโนโลยีอ่าเนาะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี เป็นเรื่องของอะไรแบบนี้ได้ไหมเรื่องของเวลาก็ได้ เป็นเรื่องของสิ่งที่บอกการรับรู้ก็ได้นะครับอ่าป้าคนนี้เป็นอะไรนะกินปลวกเข้าไปเหรอ อ่านะครับฟันหักอ่าฟันหักนี่เขาบอกว่าใครที่ถ้าเป็นเราก็ลองมาเชื่อมดูนะ บางทีเป็นเรื่องของความฝัน มันมาเชื่อมกับในเรื่องของของของไทยเราก็มีตัวเลขใช่ปะสมมติว่าฟันหักสามซี่แล้วก็บอกหวยงวดนี้ออกสามประมาณนี้ฟันหักแปลว่าอะไรครับ แปลว่าน่าจะมีการเกิดใหม่ปะอะไรเงี้ย teeth falling out นะครับ ก็ฝันถึงบางทีเขาบอกว่าในหลักของ ของคนไทยนะ ถ้าทำถ้าถ้าถ้าฝันร้ายจะกลายเป็นดีนะครับ แต่บางครั้งฝันร้ายอาจจะกลายเป็นเรื่องจริงก็ได้นะ เพราะนั้นบางทีเรื่องของความฝันมันเกิดจากเรื่องอะไร เกิดจากเรื่องของจิตในวันนั้นเนาะ conscious กับ unconscious ในวันนั้นจดจำวันนี้ทำงานไม่สำเร็จ เพราะวันนี้ทำงานไม่สำเร็จเราก็ไปคิดนู่นนี่นั่นกลายเป็นความทุกข์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่อาจจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ ออกมาอาจจะบอกในเรื่องของ จิต ที่เรากำลังจับกังวลอยู่ ผู้เห็นคนแก่เห็นโอ้โห ตรงนี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าโอ้ไม่อยากแก่เลย ใช่ป่ะ บอกว่าอะไรเออนะ elderly people คนแก่คนมีอายุเนาะบางทีเราก็มองไปถึงเรื่องว่าฉันจะได้เงินสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เอาไพ่ชุดนี้ไปใช้ใช้ยังไงครับ ก็อาจจะบอกว่าวันนี้ฉันฝัน สมมติว่าฉันฝันว่าอะไร ถ้าสมมติว่าคุณมี category ว่าฝันเรื่องนี้เรื่องนี้เนาะคุณก็หาไพ่ในนี้ได้เลย ว่าฝันของคุณเนี่ยฝันเรื่องอะไร แล้วเราก็มาดูคำทำนาย นี่คือวิธีการใช้อันที่หนึ่งนะครับ กับวิธีการใช้อันที่สองเราอาจจะบอกวันนี้เราฝันว่าแบบนี้ ดูซิเราก็เปิดไพ่ออกมาว่าตรงกับอะไรเนาะเราก็จะตอบตามนั้นแล้วไปสัมพันธ์กับความฝัน ก็เหมือนกับการใช้ Oracle ธรรมดาทั่ว ๆ ไปนะครับ ประมาณนี้ หรืออันที่ สาม ไม่ต้องพูดเรื่องของความฝันไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะทำนายแบบที่เป็นเรื่องของ Oracle ไปเลยนะครับเมื่อกี้นี่ก็เป็น Transport นี่เลือกเสื้อผ้าเนาะ clothes นะครับผมอ่า First Ording นะครับโอ้โหฟูจิอยากเที่ยวสึนามิหรือเปล่า ประมาณนี้อ่านะ disaster นะครับภัยพิบัติเนาะประมาณนั้นเลยนะครับ อันนี้โซเชียลมีเดียอันนี้คือ Facebook ไหมประมาณนี้นะครับ being at work นะครับผม นี่เขาใครจะมาหาคิดถึงใคร คิดถึงคนที่จากไปนะครับผม deceased people นะครับอ้าวฝันเห็นอุ้ยจะมีคนมาสวมแหวนหรือว่าเอาตอนนี้ไม่มีเงินจะกินแล้ว เลยต้องเอาแหวนไปจำนำเนาะ wedding อ่ามาเรียนะครับผม อันนี้เรื่องอะไรครับ เรื่องของโอ้โห คนกำลังจะไปเที่ยวกันนะครับ ประมาณนี้ the people คนเยอะแยะมากมาย bomb ระเบิดนะครับนะ apocalypse นะวันสิ้นโลกนะครับ ตอนนี้กรุงเทพก็เหมือนกับหนังเรื่องซอมบี้ apocalypse หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้เรื่องอะไรเนี่ย เปิดหีบออกมา อ่า เปิดหีบอย่าลืมนะ ต้องมีบอใบไม้นะ finding something valuable นะครับ อันนี้โอ้โห อันนี้ อันนี้ซอแน่ๆเลยหนังเรื่องซอเนาะ ตัดตายอะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็บอกว่าอะไรปะเป็น body part นะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ใครเอ่ย เจนนิเฟอร์คิมหรือเปล่า หรือว่าพรมแดง อ่า นะครับเขาเป็น actor หรือ celebrity นะครับ อันนี้แม่และลูกนะครับ ก็ baby bird นะ อันนี้ tear น้ำตาก็ได้ หรือว่าเรื่องของความหวังก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะ เรื่องอะไรครับ water อันนี้จมน้ำคนจมน้ำใครที่ฝันถึงการจมน้ำเนี่ย บางทีอาจจะบอกว่าวันนั้นนะคุณยุ่งวุ่นวายมากมาย อ่า ฝันถึงอะไรเอ่ยเนาะ tree mountain garden flower นะครับ เขาก็จะมีคำทำนายว่าฝันถึง flower flower เป็นดอกสีอะไร สีเขียว สีแดง สีเหลือง เราก็จะใช้คำนิยามของสีของดอกไม้อ่าตกบันไดนะครับ อุบัติเหตุ เพราะนั้นถ้าบางทีฝันถึงอุบัติเหตุ เฮ้ย เราอาจจะต้องระวังเรื่องกับอุบัติเหตุได้ไหม เขาอาจจะเป็นลางบอกเหตุก็ได้นะครับ หรือเป็นความเครียดสะสมก็ได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทำนายได้ตั้งหลายอย่างอ่า musical นะครับ musical instrument นะครับ ประมาณนี้ อันนี้อะไร เอ่ ฮูลาฮูปเล่นฮูลาฮูปใช่ไหม paralysis นะครับ การ สะกดจิตนะประมาณนั้นนะครับ อันนี้อะไร มีชู้หรือเปล่าเนี่ยนะครับเนาะ cheating on a partner นะครับผม อันนี้วิ่งเล่นกีฬาสปอร์ตใช่ไหมครับผม sport moving forward นะครับ อันนี้โอ้เจอแต่สัตว์ร้ายๆเนาะตีเป็นหวยได้ไหมประมาณนั้นนะครับ insect reptile นะครับพอฝันถึงพวกสัตว์ที่แบบว่าเคยฝันเห็นงูไหม เคยฝันเห็นงูเขาบอกว่าจะเจอคู่อะไรประมาณนี้นะครับถ้างูรัดจะทำให้เราเกิดว่าเราจะได้เจอคู่ แต่ถ้างูงูยังไม่ทันรัดเลยฟันหัวงูทิ้งนะครับ นั่นแปลว่าโสดแน่นอนนะครับ อันนี้เกิดขึ้นกับตัวเอง เวลาฝันถึงงูเมื่อไหร่นะ ฆ่าทิ้งหมด อืม <laughs> ไม่รู้ใครเป็นอย่างนี้บ้าง เวลาฝันถึงงูเมื่อไหร่ฆ่าทิ้งหมดนะครับ ไม่เหลือสักตัวเลย ทุกวันนี้ก็เลยเหลือแต่ตัวนะครับ ประมาณนั้น <laughs> อ้าวฝันถึงเงินมันนี่นะครับ ฝันถึงเกาะล้างนะเกาะเคแมนนะครับ ฝันถึงเรื่องรายการสอบเนาะบางคนนี่แล้วอันนี้คือเป็นลักษณะของสิบ dream ที่เป็น top สิบ เลยนะครับ unplanning นะหรือ unplan unprepare นะครับ unprepare เนาะ being unprepare คือการไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเลย บางทีเรารู้สึกว่าแบบว่าโอ้ยฉันจะทำข้อสอบได้ไหม แล้วบางคนทุกวันนี้ผมก็เป็นนะ เพื่อนผมก็เป็นนะนั่งคุยกันอยู่ เฮ้ยฝันถึงสมัยมัธยมเออฝันถึงสมัยที่อยู่เรียนมหาลัยอีกละต้องเข้าไปสอบนู่นสอบนี่แสดงว่ามันจะต้องมีปมอะไรเกิดขึ้นมาในชีวิตแน่ๆเลย อย่างพวกผมเองเนี่ยต้องทำ thesis กันนะครับเพราะต้องทำ thesis ก็อาจจะเป็นปมเรื่องนี้ได้ไหมอ่าได้ต้อง ต้องมานั่งทำงานทำ thesis กันอีกละ The number ฝันถึง number นี่ก็หวยล้วนๆนะครับ ได้เลขไหนก็เอาเลขนั้นเลยนะ ประมาณนั้น ฝันถึงอะไรเอ่ย ฝันถึงอ่า family นะครับ เขาวงกตเนาะประมาณนี้ก็คือ lost sim lost something นะครับเนาะแล้วก็ฝันถึง bird ล่ะอ่านนกน้อยอิสรภาพไหมนั่นก็คือ freedom หรือความบริสุทธิ์ก็ได้ขึ้นอยู่กับสีของนกนะครับ อีกาก็อาจจะเป็นความจริงใจ ฝันถึงอะไรครับ โอ้โห การทำงานชีวิตในเมือง building นะครับอาจ ยู เอฟ โอ นะครับ ยู เอฟ โอ มาเอาเราไปแล้ว alien เนาะคนวิ่งไล่ อันนี้คือเจ้าหนี้นะครับ ก็คือมีหนี้ก็ต้องชำระนะครับ ประมาณนั้นเนาะอันนี้ฝันได้ซ้ำกัน แสดงว่าชีวิตอาจจะไม่เคยได้ซ้ำเนาะ มือถืออ่า iPhone อยากได้ iPhone ใหม่ ก็เลยเอาไปฝันประมาณนั้น อันนี้ฝันร้ายนะครับผม ก็เป็น Demon or the Monster อันนี้อยากเล่นบอลแต่เขาไม่ชวนแปลว่าเพื่อนรังเกียจเป็นเหาเนาะไอ้พวกที่เป็นเหาส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้อะไรครับอืมกอดเข่าเจ้าจุนะครับ คือเรื่องของ feeling trap นะครับ การที่คุณเองตกอยู่ในกับดักนะครับ ฝันถึงอะไรเอ่ยหูตัวเลขคณิตศาสตร์มากมาย อันนี้หวยด้วยเนาะหรือว่ามีตัวเลขที่ค้างค้างใจอยู่นะครับอ่าอันนี้เปิดประตูออกไปนะครับ นั่นคืออะไรครับ unfamiliar secret หรือ unused room นะครับ ห้องที่ไม่เคยอยู่ไม่ใช่ห้องเชือดแน่นอนนะครับ อ่า นี่เขาวงกตอีกอันการหาทางออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ unable to find the restroom อ๋อ จะไปหาห้องน้ำแปลว่าปวดฉี่ อ่าเนาะปวดฉี่แปลว่าอั้นปัสสาวะไม่ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ต้องใช้แผ่นเพิร์ดอันนี้อะไรครับ โจรขโมยบ้านดึกนะครับ เราสามารถเอา element นะครับ การยึดครองนะครับ ไปใช้ในเรื่องของการทำนายได้ด้วย อ่า อันนี้คือเรื่องของอยากได้สีสเปรย์แน่นอนนะครับ อันนี้ฝันถึงอยากได้สีสเปรย์แน่นอนนะครับ ประมาณนี้เนาะ murderer อันนี้ตกตึกนะนี่ tower นะครับ อ่า แปลว่าอะไรครับ แปลว่าตกท่านี้ไม่สวยเลยดูสิเป็นกุลสตรีทำไมตกแล้ว แหกแข้งแหกขาขนาดนี้อย่างน้อยก็เนาะอืม falling การตก อ่า อันนี้คืออะไรครับ นี่คือเรื่องของการแสดงกลัวเปล่าเปื่อย อยู่บนนา nudity อันนี้ไฟ ไฟราคะหรือเปล่า ปัญหาชีวิตนะครับผม อันนี้การช้อปปิ้งนะครับ อันนี้อาจจะแบบฝันถึงโควิดมากไปเนาะติดกันต้อง หกพัน กว่าคน ฉันจะทำยังไงดี รีบไปช้อปปิ้งนะ ประมาณนี้ อ่า อันนี้ฝันถึงเรื่องของทาซานอยากเป็นเมียของทาซานนะครับ คนนี้อยากเป็นเมียของทาซาน Animal อ่า อันนี้อะไรเนี่ย นวดนู่นนี่นั่น โอ้โห อันนี้แบบว่านวดทิปนะครับ อยากเปิดบริการนวดทิปนะ a dead or dying ไว้ <laughs> อันนี้ตายอย่างเนี้ย เออ หน้าดำใช่ dead นะ and dying กำลังจะตายนะครับ ประมาณนี้ปราสาทครับ อยากเป็นเจ้าหญิงนะ หรืออยากจะไปวัดพระเกเอ่อไว้ไปภูเขาทอง อยากเป็นเจ้าหญิงเนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ castle แล้วก็ ancient building นะครับ อันนี้มาสายประจำก็เลยฝันแบบนี้นะครับ คือเรื่องอะไรครับ อันนี้คือเรื่องของ being late นะครับ แล้วก็การขับรถนะครับ ไปนี่คือการท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ชุดของ Oracle Dream Decoder นะครับ การใช้งานของเขาก็ง่ายๆนะครับ ไพ่อาจจะแบบดูใหญ่นิดหนึ่งนะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆของเขา วิธีที่หนึ่งคือคุณฝันถึงเรื่องอะไร คุณก็มาหาหัวข้อในนี้นะครับ กับวิธีที่สองคุณฝันถึงเรื่องอะไร คุณก็มาจับไพ่เลยว่ามันจะมีความสัมพันธ์เหมือนกันไหมนะครับ สมมุติสมมุติสมมุติเออเอากับตัวเองเดี๋ยวนะเมื่อวานฝันว่าอะไรวะลืมแล้วล่ะ <laughs> ฝันว่าอะไรดีเอ่อฝันเรื่องเรียนแล้วกันอะสมมติฝันเรื่องเรียนแล้วกัน นะฝันเรื่องเรียนแล้วก็ลองมาจับดูซิว่าฝันเรื่องเรียนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ปวดฉี่ <laughs> นะครับฝันเรื่องเรียนพอเจออย่างนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่า เราพยายามที่จะเรียนให้จบ นะครับเราจะต้องไปให้ห้องน้ำเห็นไหมพอมันเป็นห้องน้ำ toilet เราบอกฝันเรื่องเรียนแปลว่าเราต้องการหา toilet restroom ให้จบแปลว่าฉันต้องการให้จบสักทีนะครับทำไมไม่จบสักทีประมาณนี้เอาฝันเรื่องความรักสมมติฝันเรื่องเอ่อเรื่องอะไรเมื่อวานเมื่อวานเจอใครผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่งอ่าสมมตินะเมื่อวานเจอผู้ชายคนหนึ่งค่ะหนูจะได้เขาเป็นสามีของลูกไหมคะอ่า อ๋อฝันไปเถอะครับ ไม่มีทางหรอกครับเนาะฝันลมๆแล้งๆ เขาคงดีเกินไปอะไรประมาณนี้นะอืมผู้ชายคนนี้คงจะเป็นแบบ อะไรนะ ใช่ไหมสามีแห่งชาตินะครับเขาก็เป็นสามีแห่งชาติใครๆก็อยากจะคว้าไว้เนาะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะฝันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือวิธีที่หนึ่งคือเปิดไพ่เลยฝันเรื่องอะไรเปิดไพ่แล้วหาความหมายของเขาวิธีที่สองคือตีความแบบ Oracle เล่นแบบ Oracle ไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีที่สามมีไหมวิธีที่สามก็ไม่มีละนะครับเพราะว่าวิธีสองคือเราใช้ลักษณะของ Oracle แล้วก็ผูกมันให้เข้ากับคำถามของเราอยากจะถามต่อได้ไหมได้แล้วก็เปิดเป็นเรื่องราวต่อไปเช่นถามว่าโควิดปัจจุบันเป็นอย่างไรอ่ะโควิดปัจจุบัน โอ้โห เขาบอกช้อปปิ้ง โควิดปัจจุบันอาจจะทำให้คนที่เหลืออยู่ต้องช้อปปิ้งแบบนี้ทำให้คนที่แบบต้องเตรียมตัวในเรื่องของการที่จะเก็บสะสมเสบียงเอาไว้ได้ไหมได้ดูภาพครับทำไมมีคนอยู่คนเดียวแสดงว่าช้อปปิ้งไม่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยทำให้ตลาดแบบว่าของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยหรือการตุนของได้ไหมนะครับแล้วเราถามต่ออ่ะถ้าสมมติว่าเกี่ยวกับเรื่องของโควิดทุกวันนี้สภาพอย่างนี้แล้วต่อไปมันจะดีขึ้นไหมอ่านะครับเราก็ถามต่อเราก็เปิดไพ่ต่อไป <laughs> ยังไม่ดีอ่ะ <laughs> ยังไม่ดีอ่ะแล้วไม่ดีเราต้องทำยังไงดีอ่ะไม่ดีแล้วต้องทำยังไง ดูแล ดูแลตัวเองให้เหมือนกับดูแล ลูกหรือคนที่เรารักเพราะนั้น นี่ครับ วิธีการทำนายเห็นไหมครับเขาก็ใช้แบบ Oracle เหมือนเดิมคุณไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องของความฝันมาก็ได้นะครับแล้วคุณก็ใช้ทำนายแบบ Oracle ทั่วๆไปเห็นไหมครับง่ายไหมครับถ้าง่ายมีคำถามก็ถามเข้ามาได้ครับเผื่อหยิบไพ่ให้ถ้ามีเวลาสวัสดีครับ